เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Among Us นั่นเองนะครับเป็นเกมที่มีกระแสร้อนแรงแล้วก็มีผู้คนเล่นกันมากในตอนนี้เลยนะครับเป็นเกมที่สร้างความสัมพันธ์นะครับหรือว่าความขัดแย้งให้กับกลุ่มเพื่อนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเป็นเกมที่ทำให้มีเสียงหัวเราะนะครับในกลุ่มเพื่อนถ้าเกิดว่าเรามีกลุ่มเพื่อนหลายๆคนมาเล่นด้วยกันนะครับแล้วก็มีโปรแกรมสื่อสารไม่ว่าจะเป็น Discord หรือว่า TeamSpeak หรือว่า TS3 นะครับสามารถเข้ามาเล่นแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับอันนี้จะเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีกลุ่มเพื่อนแล้วก็สามารถเข้าไปจอยไปเล่นกับผู้เล่นคนอื่นก็ได้นะครับแต่จะไม่ได้ยินเสียงเนาะจะไม่ได้พูดคุยกับกลุ่มเพื่อนแค่นั้นเองเนาะถ้าเกิดว่าเราเล่นคนเดียวนะครับเรามาดูเมนูต่างๆภายในเกมกันก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นประกาศนะครับถ้ากดเรากดเข้าไปอันนี้จะเป็นประกาศโน่นนี่นั่นต่างๆนะครับ อันที่2ก็จะเป็นรูปฟันเฟืองฟันเฟืองนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆภายในเกมนะครับไม่ว่าการเพิ่มลดเสียงภายในเกมอันนี้เป็นเสียงดนตรีนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มขนาดต่างๆนะครับอันนี้จะเป็นระบบ control โดยจอยสติ๊กหรือว่าการสัมผัสนั่นเองการ touch นั่นเองนะครับส่วนอันนี้นะครับเราสามารถ login ด้วย Facebook หรือว่า Twitter ก็ได้หรือว่า Discord ก็ได้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นสถิติในการเล่นนะครับว่าเราเล่นแบบไหนไปบ้างแล้วอะไรไปบ้างแล้วนะครับส่วนอันนี้ที่เป็นรูปตัว S นะครับแล้วก็มีขีด2ขีดนี่นะครับ จะเป็นการ เขาจะเรียกว่าเป็นร้านค้าก็ได้นะครับเขาจะมีโหมดสัตว์เลี้ยงนะครับนี่เนาะ นี่โหมดสัตว์เลี้ยงนะครับเมื่อเราซื้อมาแล้วสัตว์เลี้ยงก็จะไปอยู่ข้างๆตัวละครของเราแบบนี้นั่นเองนะครับนี่เนาะมีให้เลือกหลายตัวเลยนะครับ เราชอบแบบไหนนะครับราคาจะอยู่ทางด้านซ้ายล่างนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม 94.00 นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นดอลลาร์หรือเปล่าเนาะผมเองก็ไม่ได้ซื้อเหมือนกันนะครับส่วนอันนี้จะเป็นเครื่องแต่งกายหรือว่า skin นะครับจะเป็นชุดนั่นเองเนาะจะมีให้เลือกหลากหลายนะครับราคาก็จะถูกกว่าสัตว์เลี้ยงลงมานิดนึงนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นตำรวจเป็นคุณหมอนะครับเป็นอันนี้นักมายากลหรือเปล่ามีหมวกมายากลด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆรปภนะครับ <laughs> อันนี้รปภคนละสีนี่มีชุดให้เราเลือกใส่เยอะแยะมากมายนะครับราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 62.00 นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นหมวกนะครับหมวกต่างๆมีให้เราเลือกนะครับมีหลายราคาเหมือนกันนะครับถูกสุดจะเห็นอยู่ที่ประมาณ 33.00 นะครับ อันนี้ใครชอบแต่งตัวให้กับตัวละครก็สามารถมาเลือกซื้อเลือกใส่ให้กับตัวละครได้นะครับโอเคครับเรามาดูที่หัวข้อออนไลน์ในการเล่นกันดีกว่าเนาะอันแรกนะครับจะเป็นการสร้างห้องนั่นเองนะครับ create game หรือการสร้างห้องนั่นเองทำให้ผู้เล่นคนอื่นสามารถมาจอยห้องของเราได้นั่นเองนะครับ เราเข้ามาดูกันก่อนเลยปุ๊บ create game นะครับเมื่อเรา create game นะครับเขาจะมี map ให้เรา3 map ด้วยกันให้เลือกนะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยว่าจะชอบ map ไหนนะครับ แล้วส่วน Imposter นะครับจะเป็นตัวสีแดงๆนี้เนาะจะมี Imposter หรือว่าคนร้ายนะครับหรือฆาตกรอันนี้แล้วแต่คนจะเรียกนะครับก็จะมีมากสุด ได้3คนนะครับน้อยสุด1คนนะครับเราสร้างห้องเนี่ยเราจะกำหนดได้ว่าจะให้มีคนร้ายกี่คนนะครับ1คน2คนหรือ3คนอะไรประมาณนี้นะครับ Map ก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนแชทตรงนี้นะครับก็คือการเปลี่ยนภาษาหลักๆ ที่เอาไว้คุยกันในห้องแชทนะครับ นี่เนาะไม่ว่าจะเป็นอังกฤษสเปนนะครับ อันนี้เกาหลีแน่ๆเลย อันนี้รัสเซียนะครับโปรตุเกสนะครับ แต่หลักๆ ภาษาอังกฤษดีกว่าเข้าใจง่ายดีเป็นภาษากลางด้วยนะครับ แล้วก็ Max Player ด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสร้าง Imposter ไว้ 1 คนนะครับจำนวนผู้เล่นนะครับ หรือว่า Max Player เนี่ยน้อยสุดนะครับที่สามารถเข้ามาจอยห้องได้ก็คือ 4 คนนะครับ สูงสุดคือ 10 คนนั่นเองนะครับ เกมนี้จะสูงสุดได้ 10 คน แล้วถ้าเกิดว่ามีคนร้าย 2 คนนะครับ Player ที่จอยห้องนะครับ น้อยที่สุดจะอยู่ที่ 7 คน มากสุดอยู่ที่ 10 คนเหมือนกัน 3 คนนะครับ Player ก็จะ 9 คนนะครับ จะกระเถิบขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มากสุด 10 คนเหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้เนาะ ผมก็เลือกคนร้ายไว้ 1 คนนะครับ แล้วก็เลือกผู้เล่น max ไว้ที่ 10 คนอะไรประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กด confirm ทางด้านขวาได้เลย นี่เราก็สร้างห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ตัวละครของเราก็จะเดินนะครับ เราสามารถกดเดินได้นี่เนาะเดิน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 นะครับ แล้วเมื่อเรามาที่คอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ เราสามารถกดที่คอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะมากด Custom Size นี่ก็ได้นะครับ นี่เนาะ Custom Size ตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นการเปลี่ยนสีตัวละครของเรานั่นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราไปจอยห้องกับคนอื่น สีไหนที่ player คนอื่นเลือกไปแล้วนะครับ จะเป็นกากบาทแบบนี้นะครับ ส่วนอันไหนที่ยังไม่ได้เลือกจะเป็นช่องว่างๆแบบนี้สี่เหลี่ยมแบบนี้เลย เราสามารถเลือกได้นะครับ แล้วส่วนหมวกนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ตามใจชอบเลย มีของฟรีให้เลือกใช้มากมายเลยนะครับ ไม่ต้องเติมเงินก็ได้นะครับ นี่ผมขอเอาแบบนี้ดีกว่าเป็นนินจานะครับ สัตว์เลี้ยงยังไม่มีเพราะว่าต้องซื้อนะครับ สามารถซื้อได้เลือกซื้อได้ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้นะครับ ในส่วนนี้เนาะ นี่เนาะสัตว์เลี้ยงนะครับปุ๊บนี่ 94 แค่นั้นเอง โอเค skin ก็เหมือนกันเราต้องซื้อก่อนนะครับ เกมอันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราสร้างห้องแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเพื่อนเล่นนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยน ตรงนี้ได้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม private นะครับ หรือว่าห้องส่วนตัวเนี่ย เราสามารถปรับเปลี่ยนเป็น public ได้นะครับ สามารถทำให้ผู้เล่นทั่วไปนะครับ หรือว่าผู้เล่นทั่วโลกเนี่ยเข้ามาจอยห้องของเราได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น private ก็จะเป็นห้องส่วนตัวแล้วนะครับ สามารถส่งโค้ดด้านล่างนะครับ เห็นไหมตรงคำว่าโค้ดนะครับ ที่เขียนว่า UEOJQQ อันนี้นะครับก๊อปตัวนี้เข้าไปนะครับ หรือว่าจำอันนี้เข้าไปไปส่งให้เพื่อนของเรานะครับ เพื่อนเราก็สามารถใส่โค้ดตัวนี้เข้ามาจอยห้องของเราได้นะครับ ก็จะมีเมนูแชทนะครับ ตรงนี้แล้วก็การตั้งค่าต่างๆ นิดหน่อยนะครับ เราไปดูหัวข้ออื่นๆต่อกันดีกว่านะครับ ขอออกจากห้องก่อนเนาะเอาละครับ เรามาดูเมนูต่อไปกันดีกว่า ก็ถ้าเกิดว่าใครมีเพื่อนที่สร้างห้องไว้แล้ว แล้วเขาส่งโค้ดให้เราแล้วนะครับ ให้เรากดที่ private ด้านล่างนะครับ enter code ด้านล่างเลยนะครับ นี่เนาะเราก็มากรอกโค้ดตัวนี้นะครับ ที่เพื่อนให้มานะครับ แบบเมื่อกี้เลย อันนี้ใส่มั่วนะครับ นี่เนาะใส่ไปแล้วก็ตกลงได้เลยนะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายตรงนี้เลยที่เป็นรูปลูกศรตรงนี้นะครับ ปุ๊บถ้าเกิดเราใส่ถูกเขาจะจอยห้องเข้าไปเลยนะครับไปจอยห้องกับเพื่อนที่เราสร้างไว้แล้วเนาะแต่นี้ไม่ใช่นะครับโค้ดมั่วอันนี้เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับก็คือคนแรกมาสร้างห้องนะครับ เพื่อนคนถัดไปก็เอาโค้ดจากเพื่อนนะครับที่สร้างห้องไว้แล้วเอามาใส่ enter code ตรงนี้นะครับก็สามารถเข้าไปจอยกันได้แล้วไม่ยากนะครับ แล้วก็ Public ตรงนี้นะครับจะเป็นเมนูที่เราสามารถไปจอยกับผู้เล่นคนอื่นทั่วโลกได้นั่นเองนะครับจะมีห้องคนอื่นเล่นอยู่แล้วนะครับแต่ข้อเสียก็คือเราจะไม่สามารถพูดคุยกับเขาได้นั่นเองเพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนละภาษากับเราก็ได้นะครับแล้วก็ไม่มีโปรแกรมสื่อสารกับเขาก็ได้นะครับเราสามารถเลือกเลยว่าเราจะไปจอยห้องไหนนะครับ นี่เนาะ ส่วนเครื่องหมายตรงนี้นะครับที่เป็นลูกศรวงกลมหากันเนี่ยวนหากันก็จะเป็นการ refresh นะครับหรือว่าการเรียกหน้าห้องปัจจุบันขึ้นมานะครับ เราสามารถเลือกได้นะว่าจะเอา map ไหนนะครับนี่เนาะเราก็จะเอาคนร้ายกี่คนนะครับภาษาเราจะเอาภาษาอะไรนะครับเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ก่อนที่เข้าไปแจมห้องได้นะครับนี่เรา refresh ห้องอีกทีนึงเราต้องการ คนร้าย1คนเนาะ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับขอจอยห้องนี้แล้วกันเนาะนี่ จอยไม่ได้นะครับต้องรอรอบใหม่เนาะครับขอเลือกเป็นห้องนี้แล้วกัน โอเค เรากดคลิกเข้าไปเลยนี่เราจอยเข้ามาแล้วท่านผู้ชม อันนี้ก็เปิดเป็น Public ไว้เนาะ มา ปึ๊บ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  โอเคตอนนี้ปิงอยู่ที่97ท่านผู้ชมปิงด้านบนเนาะปิงอยู่ที่97เรามาแต่งตัวละครของเราดีกว่าสีชมพูหวานแหววไปเลย สีม่วงโดนเลือกไปแล้ว เอาสีส้มดีกว่าเนาะ หมวกเราเป็นอันนี้นี่โจรสลัดก็ได้นะครับโอเคปิดไป โอเคเสร็จแล้วอันนี้ห้องนี้จะปิงเยอะหน่อยท่านผู้ชม โอเคเกมเริ่มแล้วครับท่านผู้ชม มา เงียบๆไว้นะครับเงียบๆไว้เนาะ โอเค เราไปทางไหนดีไปทางไหนดีท่านผู้ชมไปทางไหนดีตามเพื่อนไว้ตามเพื่อนไว้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตามเพื่อนไว้ <laughs> ตามเพื่อนไว้ กด M ก็จะเป็นการเรียกแผนที่ขึ้นมาถ้าเกิดว่าใครเล่นใน Emulator หรือว่าโปรแกรมจำลองนะครับในส่วนนี้เนาะเดี๋ยวเราดูว่าเราจะต้องไปห้องไหนต่อ เฮ้ยเราอยู่คนเดียวเราไม่ปลอดภัยเราลงมาข้างล่างก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ทำอะไร อ๋ออันนี้ก็คือการเก็บขยะ ออกทั้งหมด โอเค เสร็จแล้ว ต่อไปก็ไปทำ quest ต่อเราต้องไปห้องไหนปึ๊บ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 มาห้องนี้โอเควิ่งล่างสุดเอ้ย มีคนโดนแล้วท่านผู้ชมมีคนโดนแล้ว โอ้ยมีคนโดนไปแล้วหนึ่งคนนะท่านผู้ชมเราไปดูเราไปแชทกัน ใช่เปล่า ผมว่าเขียว <laughs> ผมว่าเขียว อันนี้จะมีคนถามว่าห้องไหนไอคนนี้บอกว่าเลยสีแดงสีแดง ห้องไหน นี่ผมเห็นเขาบอกผมเห็นเนาะ pick red นี่ green are usual red <laughs> ทำไมสีแดงอ่ะก็ว่าทำไมสีแดงใช่ใช่สีแดงก็ว่า ชัวร์เปล่า อ่ะแดงก็แดง ใช่เปล่า <laughs> ใช่เปล่า <laughs> อ่ะแดงก็แดงแดงก็แดง <laughs> โอ้ยคนโหวตแดงกันหมดเลย <laughs> ใช่เปล่าเราต้องมาดูกันว่าสีแดงใช่ไหม นี่เราทายถูกเราทายถูกใช่ไหมโอเค ถือว่าเราทายถูกภารกิจเราสำเร็จครับเราโหวตตัวฆาตกรหรือว่าผู้ร้ายสำเร็จแล้ว player ก็จะชนะเห็นไหมท่านผู้ชมนี่ สำเร็จแล้วท่านผู้ชม ถือว่าภารกิจอันนี้สำเร็จได้ไม่ยากเนาะโหวตถูกตัวกันทุกคนเลย เราก็เลยชนะนะครับ victory เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยมีลูกเรือโดนสังหารไป1คนนั่นเองนะครับ เราสามารถกด play again อีกครั้งก็ได้หรือว่า out ก็ได้นะครับในส่วนนี้ขอกด out แล้วกันนะครับ โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างท่านผู้ชมหลักๆแล้วเกมนี้ที่เราจะชนะได้ก็จะมีอยู่2ฝ่ายด้วยกันนะครับก็คือฝ่ายลูกเรือนะครับหรือว่าคนบริสุทธิ์นั่นเองนะครับก็จะต้องทำ quest บนยานให้สำเร็จนะครับหรือว่าโหวตหาตัวคนร้ายออกไปให้ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นคนร้ายนะครับเรามีหน้าที่ที่จะต้องสังหารผู้เล่นคนอื่นให้หมดนั่นเองนะครับเราก็จะถึงจะชนะให้ได้นั่นเองนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเกมนี้เล่นไม่ยากเนาะสนุกดีนะครับถ้าเกิดว่ามีกลุ่มเพื่อนมาเล่นด้วยกันมาพูดคุยกันนะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย